สวัสดีครับ เราพามาย้ายช่องสัญญาณไมค์ ไมค์ลอยของโบ๊ทนะฮะ นี่ทำไม่ถึงนาทีก็เสร็จนะครับ อ่าเดี๋ยวผมพาทำเลย นะครับ ก่อนอื่นนะฮะเราต้องอากดเซตนะครับ ฝั่งที่เราจะย้ายนะฮะ กดเซตแล้วช่อง ช่องนี้ นะครับ ช่องเนี้ยเห็นไหมฮะ ซี เอช สามสิบห้า เนี่ย มันจะกระพริบนะฮะ ให้เรากดลูกศรนะครับ เดี๋ยวนะ เนี่ย ให้เรากดลูกศรนะฮะ กดไปช่องอะไรก็ได้นะครับ กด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 ไปช่องที่เราอยากได้แล้วก็กดเซต ปึ๊บ กดเซตก็คือเลือกช่องนะครับ คราวนี้ เรามาที่ตัวไมค์นะ ตัวไมค์กับช่องเนี่ย เราก็เปิดมา จะเห็นได้ว่าช่องกับตัวไมค์มันไม่ตรงกัน มันจะทำให้มองไม่เห็นนะ กด S Y N C นะฮะ อยู่นี่นะฮะ ปึ๊บ กดหนึ่งหนึ่งครั้ง มันจะมีคำว่า I I R I R กระพริบขึ้นมานะครับ เห็นไหมฮะ คราวนี้มันกระพริบขึ้นมาแล้วก็สังเกตอยู่ S Y N C อยู่ตรงนี้นะ ให้เราตัวไมค์เนี่ย เอาตรงนี้ของไมค์นะครับ ตรงนี้ของไมค์นะ มา มา มาจ่อเลยนะฮะ ตัวไมค์ก็จะเกิดไฟขึ้นนะ นี่ เห็นกันละ เสร็จแล้วครับ ง่ายๆนะครับ นี่ จะเห็นได้ว่าช่องอสัญญาณ เอ บี แล้วก็ Audio ก็จะเกิดขึ้นนะครับ Audio สีส้มก็คือเสียงเข้าตัวไมค์แล้วนะครับ นี่ง่ายๆเลยครับ ประมาณนี้